สวัสดีครับผมมื้อนี้กินเข่าท่งฟาร์มนะครับ มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายไปโดนประมาณจากเดือนหนึ่งนะครับผม อ่าก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ ตอนนี้ก็เท่าไหร่ละสองร้อยสามสิบเอ็ดคน <laughs> ก็ดีใจนะครับเพจไปเรื่อยๆ เป็นแนวทางของการเกษตรนะครับ คิดต่างคิดนอกกรอบนะครับ DIY นะครับ เพื่ออาประโยชน์หรือเป็นแนวทางนะครับ ปฏิบัติของ เกษตรกรที่ บ่ได้เคยเฮ็ดแบบนี้หรือ เฮ็ดมาแล้ว แต่ว่าอาจจะมีข้อสงสัยหรือ อีหยังก็ตามนะครับ ผมก็สิพยายามหา ทฤษฎีใหม่ๆ แนวทางปฏิบัติใหม่ๆ มานำเสนอกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ รุ่นใหม่ที่จะ สนใจเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะครับ ผมเดี๋ยวเบิ่งกันครับมื้อนี้ ผมเอาเครื่องปั๊มน้ำนะครับ มา modify ใส่กับ เครื่องสับหญ้านะครับ ปกตินี่เครื่องสับหญ้าที่ เพิ่นขายในท้องตลาดนี่สิเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แต่ว่าผมจะเอาปั๊มน้ำนะครับ มา modify DIY ใส่นะครับ เพื่อจะไปใส่ในพื้นที่ที่ บ่มีไฟฟ้าถึงนะครับ อาจจะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ที่ ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับผม ตัวซอยนะครับผม นะครับ นี่เป็นเครื่องปั๊มน้ำนะครับ แปดจุดห้าแรงม้านะครับ ซื้อมาจาก ซื้อออนไลน์นะครับ เครื่องบินสิ้นนะครับผม มา modify ใส่นะครับ กับเครื่อง สับหญ้านะครับ ตัวนี้เป็นอ่า ดีเทลนะครับ C C ใบพัดนะครับ C ใบพัด นะครับ มีโมเลออกมานะครับ modify ใส่กับ สายพันธุ์ เอ ซี สิบสี่ นะครับผม นะครับ เป็น อ่า C ใบมีดนะครับ C ใบมีด นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่า มันสิได้ผลบ่แต่เบื้องต้นผมก็ทดสอบมา ครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม แต่ว่ามื้อนี้ ผมก็จะมาบันทึก นะครับวิดีโอนะครับให้ ให้เบิ่งนะครับ ว่าสิ่งที่ผม DIY นะครับ Modify เนี่ยมัน ใส่งานได้จริงบ่นะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะครับ หลังจาก ทดลองปั่นแล้วนะครับ มาเบิ่งความละเอียดนะครับ ความละเอียดของของ เครื่องสับนะครับก็ ถือว่า ละเอียดนะครับผม ละเอียดเป็น กากเหมือนกับห้ำเลย <laughs> สำหรับไอ้ต้น ต้นหญ้าที่เป็นลำเนาะครับอย่างพวกเนเปียอย่าง อ่านรกจักรพรรดิจังซี่นะครับน่าจะ ถือว่าโอเคในการปั่นนะครับ แต่ข้อเสียก็คือช่วงปลายที่ใบเขาอ่อนนะครับ ก็คือใบพัดเนี่ยอาจจะมีความแห้งแล้วก็ดูดดูดเข้ามาเลยเครื่องยังบ่ทันได้สับนะครับอันนี้คือส่วนปลายนะครับ แต่ว่ากับข้อดีคือหญ้าที่เป็นลำนะครับหญ้าที่เป็นลำเนี่ย มีความละเอียดนะครับ คันแม่นเอาให้เป็ดให้ไก่นี่ก็สามารถผสมกับ ห้ำแล้วก็เอาให้กินได้เลยนะครับผม อันนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับผม ว่าโอเคเลยนะครับผม มื้อนี้บ่ได้ต้นกล้วยมานะครับต้นกล้วยกับบ่ได้ บ่ต่างกันครับกับละเอียดประมาณนี้แหละนะครับผม นะครับ ผมคิดว่าในส่วนที่งาน DIY ครั้งนี้นะครับ อ่ากับมี สามารถใส่ได้จริงนะครับเอาไป modify ใส่กับเครื่องเครื่องสับไอ้ modify ใส่เครื่องสับหญ้าเพื่อ จะเอาไปสับหญ้าให้ เป็ดให้ไก่ในฟาร์มให้ง่อยควายนะครับหมักกับห้ำ นะครับหมักเกลือนะครับเป็นหญ้าสดก็ได้นะครับผม ถือว่าโอเคนะครับผม นะครับ ในพื้นที่ที่บ่มีไฟฟ้าถึงนะครับสามารถใส่ได้เลยนะครับผม นะครับผมหลังจากเข้าทดลองไปแล้วนะครับ อ่า จะ ได้ผลนะครับถือว่าได้ผลนะครับ <laughs> ในความคิดของผมนะครับการหญ้าการละเอียดนะครับแต่ก็มีข้อเสียหน่อยนึงคือช่วงปลายของหญ้าที่เขาอ่อนเนี่ย อ่าใบพัดยังพ้นตันสับนะครับแต่เครื่อง อ่าก็หมุนดูดเอา หญ้าที่อ่อนที่บ่แม่นล่ำเนี่ยออกมาทางทางไอ้ ผลผลิตนะครับก็ถ้าเป็นล่ำนี่ผมคิดว่าดีนะครับละเอียดอย่างพวกเช่นนาหญ้าเนเปีย นา จักรพรรดินรกนะครับที่มีเป็นล่ำเป็นป่องนะครับผมนั่นผมคิดว่าสามารถ อ่าสับบดละเอียดได้เลยให้สำหรับเป็ดสำหรับไก่ในฟาร์มหรืองัวควายในฟาร์มได้เลยนะครับคันคลิปนี้นะครับคันผู้ใดคิดว่ามีประโยชน์นะครับเป็นแนวทางในการที่ว่าจะเอาไป เฮ็ดปศุสัตว์นะครับเกษตรผสมผสานนี่ยังต่างๆก็ขอให้ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับกินเข่าทงชาแนลฟาร์มครับผม